จะปิดร้านที่ไม่มีชิ้น
เราติดต่อได้ ฮะ พูดมาเลยพูดได้ อืม อืม อืมดู ไหน อืมอืม หอยนาอร่อยมาก
อืม
อืม
ตำถั่ว
อืม
ตำขนมจีน ต้มยำปลา กินข้าว
โอ้ น้ำต้ม
เพื่อจะเกิดมานั่ง
หอยนา ตัวบักไง
จิ้มน้ำปลาอร่อยไหม
อืม อืม
จะมา
อืม
นี่แหละนี่แหละลงมาเลย
นี่เหรอ
เอาหอยมา เอาหอยด้วย
หอยตัวใหญ่ๆหน่อย หอยตัวใหญ่ๆ จิ้ม ดึง อืม จิ้ม
ไม่ใช่หนูจะเอาใส่
อ๋อใส่ในนี้
เอาพี่
ไม่ต้องกินได้ไม่เป็นไรอร่อย
เรารู้
<laughs>
ครึ่งชั่วโมง
ออกไปพูด ไปอยู่คนอยู่ไอ้ทาง ทางข้างนอก
ตลาดมาเราอยาก
ครับ ลืม
คนชีเว
ที่กินแบบ
อืม
ส้มตำตำถั่ว
เขาเที่ยงกินไม่เป็นละล่า กินคำเข้าไปเลย
กินได้ลายมันก่อน
อืม
แซ่บ ป่าแล้วเนาะ นั่งไปซื้อมีละห้าเนี่ย น่ารักจังเลย
น่ารักจังเลยยายบอก
ฮะ
ยายบอกน่ารักจังเลย
ฮะ
รักเมียเดินไปซื้อยาดมให้เมีย
ให้ยายด้วย
อืม
อืมอร่อยมากหอม
ยายมันดมไม่ได้
ลองดมดู
แต่ไม่หลอกพระล่ายายไม่อยู่แล้ว พระล่าไม่อยู่
หอมมันใส่อันนี้ ข้าวแหนม ดม ตั้งเป็นจังได๋ ซื้อมากซื้อมากหลาย
โอ้อันนี้ โดนแม่ว่านี่
ซื้อ
แล้วก็สื่อขับสื่อแน่
อย่างนี้
อันนี้เดียวกันได้หรอกเลย
หอย
บ่แม่นแค่นั้นเด้
ผู้ใด ผู้ว่าอย่ามองกันนะที่เขาประกาศให้ก็บาง
อืม
มีอยู่อยู่ในรถ บ่ได้เห็น
อืม
อันนี้แบบไหน
มามักกินน้ำหอม
ขนมจีน
เออแม่
ไม่มีกินน้ำหอมนั่นหนูบ่มัก
เออแม่
น้ำหอมมันยังบ่ทาเลยแม่ หนูบ่มักทาน้ำหอม
อืม
ทาแต่ครีมน้ำหอม
แม่ใส่แต่ที่ อันนี้มันมันมันแบบไหน
สมุนไพรกานพลู
เออ ซื้อมาอย่างกรกระเดีย
จัก อันได้ซื้อจั่งซี้ล่ะซื้อ สารพัดอย่าง
ไปแจกผู้เฒ่า
ไปแจกผู้เฒ่า อยู่นี่อยู่บ้านก็มีเดะ
บอก
อันนี้ทำพร
ซื้อมาอีกเป็นบอก
ซื้อมาอีกอันอันคนใหญ่ก็ซื้อคนน้อยมาอีก แม่หัวเราะ เก็บเงินว่าซั่นแม่
เปิ้ลไอ้เปิ้ล เอามีคนจะคน
แซ่บบ่
มาเช็ดกินได้ด้า คนมันมีบ่
อืมบ่มีบ่
มีคนบ่ มากกว่า
ยายบอกว่าเธอซื้อยาอะไรมาขนาดนี้
อืม
แม่ยาดอกยาดอกยามองตาด้วยดอกพ่อซื้อมา ได้หาละเขาบ่ซื้อหลายที่สุด
เราคุยกินก่อน
เช็ดหนึ่งตัวยี่สิบแม่
อืม
เหงื่อแตกเต็มเลย ยายบอกพี่ซื้อยาอะไรมาเยอะขนาดนั้น
ซื้อยาดอก ไอ้นี่จีบอันนี้
ใช้ปีค่ะใช้เบอร์
โอ้แม่ก็มี
มีแต่อารมณ์ใหญ่ขวดหนึ่ง กับแล้วแข็งแล้วแข็งแข็งหนึ่ง
สีเงาสีเงา นะ
Yes
เอาสีเงาขายเนี่ย
แมน รัสเซียขายอันนี้อันนี้ซื้อเอา
แจกใจวันนี่
อันนี้ก็มีเด้อันนี้ก็มีเด้อันนี้ก็ดีเด้จังไงเนี่ย
แล้วมันนี่อันอันเนี่ยอยู่โรงพยาบาลเราก็แจกหรือเรา
เออ
แม่เก็บเอามา
เลิก
แจกอยู่
หัวเราะพี่ไม่หยุดเลย
อืม
กินต่อ
ไอ้นี่ พูดใจ
ตำถั่ว
ของโปรดมันเด้อตำบักกล้วย
ตัวมันเนาะ
เฮ้ย
โนนี่แหละมักตำบักกล้วย
แล้วพี่เคยเสีย
ที่นี่บ่มีเบิ่นก็ตำบ่
เอามาดิ ไอ้ที่นี่ว่าทุกอย่างไอ้พวกนี้
อืมเอามาหลายมันก็เหลือ บ่ได้ขาย
เป็นคน
ใหญ่กว่า
อืม
เผ็ดไหม
ม่วงวันละสื่อ
โอ้
สื่อสื่อหลายเลย
พริกไปกินพริก ต้มปลา ต้มยำปลาอีกด้วย
สื่อยัง
เอาไว้แจกหมูละบาด เก็บรถไว้นี่ล่ะแจกแจกหมู
คือคืออยู่นั่น อันเท่าไหร่
เอา เราบืนเงินเราซื้อหลายยาดม
เออห้องเท่าไหร่
จักค่ะ
อืม
สิบบาท
ยี่สิบบาท
กูหนัก
ตาไม้ค่ะนะ มีแต่แสดงคำพ่อหน่อยหน่อย แสดงคำพ่อหน่อยดี
วันนี้นะผมว่าผมเรียกเอายาที่เลยนะ
แก ขอพี่แตนหน่อยยี่สิบโอน
เปิดร้านนวดแผนไทยดีกว่าแม่ว่า
เออเออ
อืม
เอาไปแจกแล้วมา
อันใด
นี่เออนี่
นี่นะ
เออ
ขวดใหญ่หรือขวดหน่อย
ขวดแบบนี้นะ เอาบัตรประชาชนไปเลย
เอาไหม
หอมหอม ยาหม่องอันนี้ข้าวม้วน
นะนะอย่างนี้
แม่นะเป็นหัวซีนใส่บุญ มันมียานี่ของแม่
ต้มปลา
โอ้ยเนี่ยไม่น่าเชื่อ
หน่อยไม่ชอบใจพี่
แกโอ้ย
ชอบใช่ไหม
หัวเราะไม่หยุดเลย
โอ้ย
พี่ชื่อหยุดหูมากจนฉันสั่งซื้อแน่เนี่ย
โอ้ย
หืม
โอ้ย
ร้านหน่อยๆแม่ร้านหน่อยๆให้เหลือ
งานพวกมัน
อ๋อสุดยังไงเนาะ
ต้มปลา
ดูสิ ผู้ชายผู้หญิงนะ ผู้ชายบอก
นี่
พูดของคนไหน
อืมก็
ตัวสูงเล็กไป
อืม
ห้องกันนี่บอก
มึงไงไรเอาอุ้มไง
อุ้มไว้เนาะ ตาหักเนาะเนาะหัวขาว
เพื่อเทศ
เอาบ้านบ้าน
กินหมดไหม กินนะ กินกิน แล้วก็ แล้วก็ผัดอีกจานนึง อย่างไปโดนรวบหิ้วเขา ย่างไปตกไกลนี่ ไปเสือแข็งยัง
แล้วสูงไม่แล้วอยาก ทำจำ
บอก ว่าตรงไหนหักโอ้โหจำได้ น่ารักจังเลยยายว่ะ ยายมองไป ยันเนี่ยใจ เป็นว่า เออเด็กหน่อยมันสวยไม่เด็กหน่อยมันดูแลคนเพิ่นได้ดูแลไม่เด็กหน่อย
พริก
นี่อะไรมันหมดแล้วนะ
มันก็เงื่อนอยู่
โคตรเลย
เอาแม่กุ้งเอาให้แก้เผ็ด เอา
ตั้งหลายพวก
เอาปลานะ ปลามีก้าง ปลาแซลมอนมันมีก้างเลยนะ
ตัวให้บ้านไหนไหลนั่ง
ทุกวันเกิดอยู่พ้นสา
ไม่ใช่
พ้นสา
ลูกสาวแค่ไม่
เกิดอยู่นั่นแต่ว่าบ้านเขาไม่มีแล้ว ไอ้หน้าบ่แล้วมีแต่บ้านใหญ่
ไปพบรักกันด้วยใส่ไปติ้งกันด้วยใส่
อยู่ทางเหนือ เฮ็ดงานอยู่เหนือ อันนี้
ติ้งกันละมากเลย แล้วมาตูมือตูมากแล้ว
รักแล้วเรียนเรียนเล่าหนอมาของก่อน
ทำขนมจีน
เราต้อง
ฮะ
เราต้องเชียร์ เต็มแล้วเราบอก
หนูคนเดียว
ปีละ
มมสี่แล้วค่ะไปถึงมห้า
จะเป็นบ้าเลยจน
อยู่ปทุมเทพ
โอ้มีอีกเลย
ได้เฮ็ดหมันเนี่ยจะเอาไปซื้อหมันบ่มี
แต่ว่าตัว เอาบัวเจ๊หน่อย
สิบแปด
น้ำชา
เพื่อเกิด คุณก้อยเนี่ย
ชาเย็น
ข้างล่างก็มีบอกนางมันบ่
ในบริ
ข้างล่างเขามีบอกนางมันบ่
นี่แล้วไปทำงานกับแต่ตัวเดียว
โอ้
แต่ว่าผมมีนาง
หอยตัวน้อย
ขอกินหน่อยดิ
เอาเป็นคนใจดีไว้นะ ไม่หาย
อืม
หมูมีแต่ตัว
หายอยู่เราหายอยู่ดิ หายในย่ามเหรอ หอนซื่อ คนหอน ขอกินหน่อยสิ หมดแล้ว
เอาตัวเล็กไหม
ตัวไหนก็ได้
ตัวเป็นสาวแต่ มือซ้ำนี่
คนหน่อยก็มี คนหน่อยกว่า
หอยตัวใหญ่ จิ้ม
น้ำหนักสี่สิบห้าสี่สิบหกตอนมีลูก
จิ้มน้ำพริก
อ้วนหมดเลย
น้ำจิ้ม
อ้วนน้อยหนึ่งหัว มันไม่ค่อยอ้วน
อืม
หลับ อยู่ท้องเลย เบาหวานกินเหล้า เบาหวานสี่ร้อยคนอ่ะ จะเศร้าแล้วบ่บ่ได้กินยาได้เศร้า เศร้าเอง เศร้ายาเองบ่สิได้กินยา บ่ไปหาหมอค่ะ บ่เป็นอิหยังจ้ะ ยามันเฮ็ดให้ใจสั่น กินยามันเป็นแห้งเลยบ่กิน บ่เป็นอิหยังได้ล่ะกินยา